สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาชมรถรุ่น Next Gen Ranger XL Plus นะครับด้านหลังผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับก่อนจะไปดูนะครับฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยไปเลยครับผม เรามาอยู่ด้านหน้าตัวรถนะครับของ Next Gen Ranger XL Plus นะครับราคาตั้งจำหน่ายนะครับของตัว Next Gen Ranger XL Plus นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับสีมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับสีบรอนซ์เงินสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับ ถูกโฉลกสีไหนเลือกสีนั้นนะครับผม ก็ในส่วนของการตกแต่งนะครับโดยรวมนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับผมไปกันเลย ในส่วนของตัวรถนะครับตกแต่งนะครับในส่วนของตัวไฟหน้านะครับล้อแม็กนะครับกระจังหน้านะครับแล้วก็สกู๊ปบนฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูเป็นจุดๆเลยนะครับว่ามีการตกแต่งยังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็ได้ทำการนะครับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับเป็นฟอนต์โลโก้ F O R D Ford นะครับเป็นตัวหนังสือ พื้นสีแดงนะครับตัดกับตัวขอบสีดำนะครับ นี้นะครับแล้วก็ส่วนของกระจังก็จะเป็นแบบ รังผึ้งแบบนี้นะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ในส่วนบนฝากระโปรงนะครับ ติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ เป็นโลโก้มานะครับทำสีเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำด้านนะครับ ถัดไปเลยในส่วนของไฟหน้านะครับ เดิมๆนะครับ ในส่วนของไฟหน้า เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับ เป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับ เป็นหลอดไฟแบบธรรมดานะครับ เราได้ทำการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของตัวโคมไฟนะครับ เป็นแบบ C-clamp นะครับ เป็นไฟ daytime แบบนี้เลยนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ หรือไฟฉุกเฉินนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองอำพันนะครับ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ได้อัปเกรดใหม่นะครับ เดิมทีก็จะเป็นในส่วนของไฟเดิมนะครับ เป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะครับ วงแหวนนะครับ เป็นวงรีแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนลูกแก้วเลือกได้นะครับ ลูกแก้วเลือกเป็นสีแดง สีน้ำเงิน หรือสีเขียวนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ด้านล่างของตัวรถ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก็จะมีห่วงลากจูงนะครับ มาด้วยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ของไฟตัดหมอกนะครับ รองรับไว้แล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วล้อมาจากโรงงานนะครับ สามนิ้ว ล้อแม็กและยางนะครับ เป็นยางอ่าจริงๆเดิมของตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ล้อก็เป็นล้อ สิบหก นะครับ แต่คันนี้นะครับได้ทำการนะครับ เปลี่ยนนะครับ เป็นล้อแม็กลายหยดน้ำนะครับ สไตล์แบบออฟโรดเลยนะครับ ยางเป็นยางของ Maxxis นะครับ Big Horn นะครับ เจ็ดหกสี่ นะครับ เป็นยาง เอ็ม ที นะครับ แล้วในส่วนของตัวซีรีส์ยางนะครับ จะเป็น สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับ ก็เป็นยางสไตล์แบบยางมัดแบบนี้เลยนะครับ ดอกหนาๆนะครับ ก็จะมีความสวยงามในตัวนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวครอบนะครับ แก้มข้างนะครับ ติดตั้งจากโรงงานดีไซน์ใหม่นะครับ สัญลักษณ์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ก็เป็นสีโครเมียมนะครับ ช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวระบายอากาศจากด้านหน้านะครับ เข้าห้องเครื่องนะครับ แล้วก็วนออกจากวนออกทางแก้มด้านข้างนะครับทำให้ลดอุณหภูมิความร้อนของตัวเครื่องห้องเครื่องได้ดีเลยนะครับ มาดูตรงส่วนของตัวกระจกมองข้างบ้างนะครับ ก็เป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับ ย้ายในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เดิมนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus Next Gen นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกมองข้างปรับแบบไฟฟ้านะครับ และส่วนตัวกระจกนะครับ ต้องใช้เป็นมือพับนะครับ แล้วก็ในระบบ safety ของตัวรถนะครับ ถ้าเกิดมีการเฉี่ยวชนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะครับ ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ติดตั้งเป็นราวหลังคานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตรงมือเปิดนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับ ติดตั้งลายสติกเกอร์นะครับ คำว่า Ranger นะครับเป็นแถบยาว เรียบหรูดูดีนะครับด้านหลังก็เป็นคำว่า Ford นะครับ บันไดด้านข้างนะครับที่เห็นเลยนะครับ แบบเดียวกับ ตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับ เป็นบันไดสีดำแบบนี้เลยนะครับ ถัดไปเลยนะครับในส่วนของโรบาร์นะครับเป็นของ Outlander นะครับ เป็นแบบแขนยาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของตะแกรงนะครับบรรทุกสัมภาระ อันนี้ติดตั้งนะครับตรงจุดเลยนะครับ ตรงจุดเลยนะครับที่ โรงงานเจาะมานะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับก็มีการขยายฐานล้อให้กว้างมากขึ้นนะครับในส่วนฐานล้อที่กว้างนะครับทำให้การทรงตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของโช้คนะครับที่ติดตั้งอยู่นอกแชสซีนะครับ ทำให้ มีความนุ่มนวล และก็ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ โช้คเป็นแบบ twin tube นะครับ ถัดไปเลยนะครับในส่วนของ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายดีไซน์แบบใหม่นะครับเป็นแบบเดียวกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ หลอดเป็นหลอดไส้นะครับไฟถอยหลังนะครับ ของตัว Next Gen นะครับมีสองฝั่งนะครับ มีสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับ เป็นแบบแขนโอบนะครับ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะครับ ไฟสองป้ายนะครับมีมาพร้อมเลยนะครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับ หรือฝาเปิดกระบะท้ายนะครับก็เป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับสไตล์ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ จะปั๊มคำว่า Next Gen Ranger นะครับลง บนฝากระบะท้ายเลยนะครับ เพื่อความโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ โลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ที่รุ่นก่อนไม่มีนะครับ Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus ได้มีการติดตั้งนะครับจากโรงงานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของภายในกระบะบ้างครับ ก็จะมีขนาดที่กว้างมากขึ้นนะครับ Next Gen Ranger นะครับได้ขยายฐานล้อ ให้กว้างมากขึ้นนะครับทำให้ มีพื้นที่นะครับดูตรงซุ้มล้อนะครับมีขนาดที่เล็กลงนะครับซ้ายกับขวานะครับ ทำให้มีพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวไม้บรรทัดนะครับ ติดตั้งแทบทุกรุ่นเลยนะครับใน Next Gen Ranger นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะครับในส่วนของงานไม้นะครับ ติดตั้งมาพร้อมเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถครับว่ามี การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่บ้างนะครับ ภายในตัวรถของ Next-Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับก็ในส่วนของแผงประตูดีไซน์ใหม่นะครับ ย้ายตำแหน่งในส่วนของปรับกระจกไฟฟ้านะครับ มันอยู่ตรงแผงประตูนะครับผม Next-Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้นะครับรุ่นเดิมเป็นไฟหน้าเปิดแบบปกติธรรมดานะครับ อันนี้นะครับติดตั้งไฟหน้าแบบออโต้เหมือนในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับยืดหดได้สี่ระดับนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะครับแบบแปดนิ้วนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยได้ด้วยนะครับ หน้าจอหลักครับเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ ทัชสกรีนนะครับแบบ Sync สี่ เอ นะครับ รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับโดยไม่ต้องใช้สายแล้วนะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ Connect ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ เพราะในส่วนของตัว Ford Plus นะครับที่มีมาเสริมเพิ่มเติมนะครับในรถรุ่น Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะครับ แต่คันนี้เป็นรุ่น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับก็จะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่ Connect กับ Ford Plus นะครับใช้กับโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น Android นะครับหรือว่า iOS นะครับก็สามารถ ใช้ร่วมได้นะครับก็ จะสามารถนะครับ ล็อกรถในระยะไกลได้นะครับแล้วก็ปลดล็อกรถในระยะไกลได้นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ไม่สามารถสตาร์ทรถในระยะไกลได้นะครับเพราะว่าเป็น ระบบ กุญแจสตาร์ทนะครับผม แต่สามารถดูในส่วนของน้ำมันเครื่องได้นะครับว่ามีการลดลงขนาดไหนนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์บริการนะครับ แต่ละพื้นที่ต่างๆนะครับทั่วประเทศเลยนะครับก็จะรวมอยู่ใน Ford Plus หมดแล้วนะครับผม ภายในนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับดีไซน์แบบใหม่เลยนะครับตัดสีเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสี เทาแบบ Lamborghini นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ ธรรมดา หก สปีดนะครับมาพร้อมกับตัวช่อง ยู เอส บี นะครับสองช่องนะครับเป็นช่องธรรมดาหนึ่งช่องแล้วก็ช่อง Type C หนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเลยนะครับก็จะมีในส่วนของช่องชาร์จไฟนะครับสิบสองโวลต์นะครับมาอีกหนึ่งช่องนะครับ ภายในกว้างขวางกว่าเดิมนะครับ ครับผมจากการรีวิวนะครับในรถรุ่น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับหวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับจะชอบในการรีวิวในครั้งนี้ของผมนะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับในรถรุ่น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับที่แต่งเต็มแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเพจและ Facebook นะครับ Ford โปรแรงทีมออนไลน์นะครับสามารถนะครับเข้าไปอัปเดตในส่วนแคมเปญและข้อมูลนะครับในส่วนของเพจได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนก่อนจะลาจากกันไปนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆนะครับที่ผมตั้งใจนำเสนอทุกคลิปเลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ